สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันศุกร์ที่ 20 มกราคม คือไบรท์มองว่าสุขภาพมันก็คือชีวิตนั่นแหละ ถ้าสุขภาพเราดี แปลว่าเรามีแนวโน้มที่เราจะมีอายุที่ยืนยาวใช่ไหมคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เราเลือกได้ว่าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีไหม ไบรท์ พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒ พิธีกรและผู้ประกาศข่าวค่ะ ก็ทำงานหน้าจอช่อง 3 กับรายการเรื่องเล่าเช้านี้มาได้ ถ้าปีนี้ก็เป็นปีที่ 12 นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสายงานอาชีพผู้ประกาศข่าวจริงๆนี่ก็น่าจะมีเกือบ 20 ปีนะ ก็คือแต่ละวันเนี่ยไบรท์จะต้องตื่นตี 2:30 มาถึงสถานีก็คือมาถึงช่อง 3 เนี่ยตอนประมาณสักตี 3:30 ตื่นมาคือทำการบ้านล้วนๆเลยมาอ่านข้อมูลมาเก็บข้อมูล คือมักจะเปรียบเทียบให้หลายๆคนฟังตลอดนะคะว่ามันจะเหมือนกับการที่เรากำลังอ่านหนังสือเราจะเข้าห้องสอบอะ คือเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆเราก็มุ่งมั่นทำงานทำงานทำงานเราก็อาจจะละเลยเรื่องของสุขภาพไปเราเข้าใจว่าเรายังเด็กใช่ไหมคะอายุเยอะขึ้นแล้วก็ร่างกายมันเหมือนเริ่มฟ้องอ่ะมันก็จะเกิดปัญหาที่ไบร์ทขอเรียกมันว่าความเสื่อมของร่างกายลำไส้แปรปรวนตาเราที่มันเคยแบบใสๆตาขาวใสนี่ถ้ากล้องซูมมาใกล้ๆจะเห็นเลยว่ามันแบบมีเส้นเลือดที่ตาเยอะมากอาจจะด้วยความเครียดแล้วก็ด้วยระยะเวลาการนอนการพักผ่อนที่ไม่พออย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เกิดเป็นเหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะ ก็คือนอกจากความเสื่อมของร่างกายตัวเองแล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ไบรท์รู้สึกว่าสุขภาพมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเนี่ยก็คือตอนที่คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็ง เพราะว่า จำความรู้สึกเหล่านั้นได้ดีแล้วแม่เองแม่ก็จะพูดกับไบรท์เสมอว่า เป็นอะไรก็เป็นนะลูก อย่าเป็นมะเร็ง เขามันทรมานมากจริงๆรับปากกับเขาในช่วงท้ายเนี่ยว่าจะออกกำลังกายจะดูแลสุขภาพ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง จุดนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไบร์ทเริ่มกลับมาคิดแล้วว่านอกเหนือจากที่เราดูแลตัวเองเนี่ยเราจะมีตัวช่วยในทางอื่นๆได้ไหมก็เลยเริ่มมองหาความคุ้มครองด้านสุขภาพก็ได้มารู้จักกับเมืองไทยประกันชีวิต เลือกความคุ้มครองแบบ Elite Health ไปไบรท์ว่าเราเลือกไม่ได้ว่าเราจะป่วยหรือเราจะไม่ป่วยแต่ว่าเราสามารถเลือกวางแผนความมั่นคงด้านสุขภาพของเราได้ในอนาคตนะคะคือแม่เคยบอกกับไบรท์ว่าถ้าการที่ลูกจะบอกว่าลูกต้องคุ้มกับการที่ลูกซื้อความคุ้มครองสุขภาพสักตัวนึงเนี่ยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าลูกคือป่วยใช่ไหม มันไม่จำเป็นต้องใช้ให้คุ้มคือมันไม่ป่วยก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว ดังนั้นไบรท์ว่าการซื้อความคุ้มครองสุขภาพอะค่ะแลกกับการอุ่นใจอะที่เราจะมีคนดูแลเราจะไม่เป็นภาระให้กับคนอื่น เพราะว่าถึงคราวถ้าเกิดเราป่วยขึ้นมาจริงๆเนี่ยเงินเก็บมากแค่ไหนมันก็อาจจะไม่พอไบรท์เลือกตรงนี้แหละ เพราะไม่ว่าจะอาชีพอะไรไลฟ์สไตล์แบบไหนเมืองไทยประกันชีวิตเข้าใจทุกความต้องการในแบบคุณค่ะ